ตอนที่หกร้อยสามสิบแปด ความภักดี เมื่อเฉินรันเห็นหันเซินเอาหน้าไม้ออกมา เขาก็พูดอย่างดูถูก ไอ้ฉันก็คิดว่าจะมีอาวุธลับอะไร ถ้าอยากจะยิงฉัน อย่างน้อยๆก็ต้องเป็นปืนอันใหญ่ๆหน่อยไม่ใช่หน้าไม้ เฉินรันอยู่ใน God Sanctuary เขตสองมาเป็นเวลานานแล้ว เขาเคยเห็นอะไรต่างๆมามาก ถึงหน้าไม้ของหันเซินจะเป็นวิญญาณอสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์ แต่ถ้าต้องมาใช้กับเขา พวกมันก็ไร้ความหมาย ถ้าเป็นธนูธรรมดา เฉินรันยังจะมีความกังวลอยู่บ้าง เพราะโดยปกติแล้ว ธนูจะยิงได้รุนแรงกว่าหน้าไม้ และธนูยังเป็นอาวุธที่ใช้เทคนิคได้หลากหลายมากกว่า การหลบธนูยากกว่าการหลบหน้าไม้พอสมควร การยิงของหน้าไม้มีรูปแบบและความรุนแรงที่ตายตัว ที่สำคัญพลังของมันยังมีจำกัด ถึงจะเป็นระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์ แต่ถ้าเอามาใช้กับยอดฝีมืออย่างเฉินรัน มันก็ถือเป็นของไร้ประโยชน์ เฉินรันยังคงกวัดแกว่งดาบอย่างรุนแรงและรวดเร็ว หันเส้นลั่นไกและขนอีกาก็พุ่งออกไปราวกับสายฟ้าสีดำ มันไปถึงหน้าของเฉินรันในชั่วพริบตา สีหน้าของเฉินรันเปลี่ยนไปทันที เขาไม่คิดว่าความเร็วของมันจะน่ากลัวถึงขนาดนี้ เนื่องจากเขาถูกยิงในระยะที่ใกล้มาก ถึงจะเป็นเขาก็ยากที่จะหลบทัน แต่เฉินรันก็เป็นคนที่น่ากลัวจริงๆ แม้เขาจะหลบไม่ทัน แต่ปฏิกิริยาของเขาก็ไวจนน่ากลัว เขายกดาบขึ้นมาป้องกันขนอีกา ดาบวิญญาณอสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์เบอร์เซิร์กขาดครึ่งในทันที แต่มันก็สามารถลดความเร็วของขนอีกาลงจนเขาสามารถเอนตัวหลบได้ทัน แต่แรงจากการปะทะก็ทำให้ตัวของเขากระเด็นไปหลายเมตร มีเลือดไหลออกมาจากปากของเฉินรัน เขามองไปที่หน้าไม้ในมือของหันเซินด้วยความช็อก เขาไม่อยากจะเชื่อว่ามีหน้าไม้ที่ทรงพลังถึงขนาดนี้ หันเซินเห็นว่าดอกแรกไม่สามารถฆ่าเฉินรันได้ ดังนั้นเขาเลยไม่ลังเลที่จะบรรจุขนอีกาลงไปและยิงอีกครั้ง ลำแสงสีดำพุ่งเข้าไปหาเฉินรันอีกครั้ง เฉินรันคำรามออกมา ไม่นานก็มีเมฆก่อตัวขึ้นรอบๆเขา และห่อหุ้มตัวของเขาเอาไว้ จากนั้นเขาก็เคลื่อนไหวหลบลูกธนูดอกที่สองทันที Seven Twist ของตระกูลเฉินนี่น่ากลัวจริงๆ หันเซินต้องยอมรับว่าเฉินรันเคลื่อนไหวได้รวดเร็วจริงๆ แต่กระนั้นมือของเขาก็ยังไม่หยุด เขาบรรจุขนอีกาและยิงไปอีกครั้ง เขาจะไม่ยอมให้เฉินรันหนีไปได้ หลังจากการหลบลูกธนูดอกที่สองของหันเซินได้แล้ว เขาก็หนีทันที ลูกธนูมันทรงพลังจริงๆ เขาไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ากับอาวุธที่ทรงพลังแบบนั้น เขาไม่รู้ว่าอาวุธของหันเซินเป็นยังไงกันแน่ ทำไมมันถึงได้มีพลังที่น่ากลัวแบบนั้น แต่เขาไม่คาดคิดว่าหันเซินจะยิงได้รวดเร็วแบบนี้ มันเหมือนกับปืนกล เฉินรันมองดูขนอีกาที่พุ่งเข้ามาด้วยความกลัว ถ้าเกิดการร้องขอความเมตตาจะทำให้หันเซินหยุดยิงได้ เขาก็ไม่ลังเลเลยที่จะทำ แต่ตอนนี้เหมือนจะไม่ทันแล้ว เฉินรันกัดฟัน ตอนนี้เขากำลังเหยียบอากาศและหนีอย่างสเปะสปะเหมือนกับนกที่ไร้หัว เขาไปซ้ายทีขวาทีด้วยการเคลื่อนไหวสุดแปลก ทำให้เขาสามารถหลบลูกธนูได้ แต่ไม่ว่าเขาจะคล่องแคล่วและรวดเร็วขนาดไหน เขาก็ไม่มีทางที่จะหลบลูกธนูทั้งหมดที่พุ่งตรงไปหาเขาได้ หลังจากที่เขาหลบลูกธนูไปสามดอกแล้ว เขาก็ไม่สามารถหลบดอกต่อๆไปได้ เฉินรันไม่สามารถหลบลูกธนูอีกสี่ดอกได้ทัน กระแสลมที่ห่อหุ้มตัวของเขาอยู่ปะทะกับขนอีกา เขากระอักเลือดออกมาทันที จากนั้นเขาก็ไม่สามารถทรงตัวต่อไปได้ อีกเสี้ยววินาทีต่อมา ขนอีกาก็พุ่งทะลุชุดเกราะวิญญาณอสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์ของเขาเข้าไป เหมือนกับมีดร้อนๆที่ตัดลงบนเนย พลังที่รุนแรงของขนอีกาส่งเขากระเด็นไปหลายไมล์ เขากระเด็นไปติดอยู่บนหน้าผาไกลๆ ห่วงเมียนตะโกน หลังจากที่เขาตะโกนได้ไม่ถึงหนึ่งวินาที หันเซินก็หันและยิงขนอีกาไปทางเขาทันที ขนอีกาทำลายดาบใหญ่ของห่วงเมียนแตกกระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย แต่กระนั้นความเร็วของมันก็ยังไม่ลดลง มันพุ่งทะลุแขนขวาของเขา ห่วงเมียนไม่สนใจ ราวกับว่าเขาไม่ได้รับผลจากขนอีกาเลย เขากระหน่ำชกใส่หันเซินอย่างบ้าคลั่ง เฉินรันมันทำอะไรให้นาย ทำไมนายถึงได้ยอมสละตัวเองเพื่อเขาขนาดนี้ หันเซินขยับถอยหลังเพื่อหลบการโจมตีของห่วงเมียน วิชาหมัดของห่วงเมียนด้อยกว่าวิชาดาบมาก ดังนั้นมันทำอะไรหันเซินไม่ได้เลย เขาช่วยชีวิตฉัน ดังนั้นฉันจะต้องตอบแทนเขา ห่วงเมียนกัดฟันและเริ่มชกหันเซินรวดเร็วมากขึ้น งั้นฉันจะให้นายได้ตอบแทน หันเซินใช้ฝ่ามือฟันไปที่หัวของห่วงเมียน ซึ่งทำให้เขาล้มลงไปทันที ส่วนคนอื่นๆที่มากับเฉินรัน พวกเขาวิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทางเรียบร้อยแล้ว แม้แต่เฉินรันยังพ่ายแพ้ แล้วพวกเขาจะเหลืออะไร พวกเขาวิ่งหนีสุดชีวิตเท่าที่ขาของเขาจะรับไหว พวกเขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมีหน้าไม้ที่น่ากลัวแบบนี้อยู่จริง มันเหมือนกับปืนที่มีพลังทำลายล้างสูง พลังของมันน่ากลัวมาก หันเซินไม่สนใจจะไล่ตามคนอื่นๆที่เหลือ เขาเดินตรงไปหาเฉินรันที่ถูกตรึงอยู่บนหน้าผา ร่างกายของเฉินรันถูกขนอีกาที่ชุ่มไปด้วยเลือดปักยึดไว้กับหน้าผา แต่กระนั้นเขาก็ยังไม่ตาย เขาพยายามจะดึงขนอีกาออก แต่เขาไม่สามารถทำได้ ตอนที่มันพุ่งเข้าไปในร่างกาย ขนอีกาดูจะนุ่มมาก แต่ตอนที่ดึงออกมานั้นมันเหมือนกับใบมีดแข็งๆ ถ้าเขาพยายามจะดึงมันออกมา กระดูกและอวัยวะภายในจะเสียหาย เห็นไหมเฉินรัน ฉันก็เตือนแล้วว่าไม่อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น หันเซินยิ้ม ขณะยืนอยู่ใกล้ๆเฉินรัน ตาของหันเซินเหมือนกำลังมองคนที่กำลังจะตาย หันเซิน แกกล้าฆ่าฉันเหรอ ไม่กลัวตระกูลฉันจะแก้แค้นหรือไง ชีวิตของแกจะต้องเจอแต่เรื่องเจ็บปวด เฉินรันพูดกับหันเซินด้วยความโกรธ แต่ก็มีเลือดไหลออกมาจากปากของเขาอย่างต่อเนื่อง ยิ่งพูดเขาก็ยิ่งรู้สึกเจ็บปวดทรมาน ถ้าคุณอยากจะรอด งั้นก็สอนวิชา Seven Twist มา หันเซินยื่นข้อเสนอพร้อมกับยิ้ม ตอนนี้ปากของเฉินรันเต็มไปด้วยเลือด เขาหัวเราะ เด็กน้อย ตอนที่ฉันท่องไปทั่วดินแดนนี้ พ่อของแกยังไม่เกิดเลยด้วยซ้ำ กล้าได้ยังไงมาทำแบบนี้กับฉัน เฉินรันพ่นเลือดใส่หน้าหันเซินจากนั้นเขาก็กัดฟัน ซึ่งมันทำให้เลือดในปากเขาเปลี่ยนเป็นสีดำ ไม่นานชีพจรของเขาก็หยุดเต้น ดูเหมือนว่าเขาจะตายแล้ว แต่เพื่อความชัวร์หันเซินจึงต้องสำรวจร่างกายของเขา หันเซินมองเฉินรันด้วยความช็อก เขาไม่คาดคิดว่าจิ้งจอกเฒ่าคนนี้จะใช้ยาพิษฆ่าตัวตาย ดูเหมือนเราจะดูถูกคนตระกูลใหญ่มากเกินไป ความซื่อสัตย์และภักดีต่อตระกูลของพวกเขาน่ากลัวจริงๆ หันเซินครุ่นคิดอยู่สักพัก และเขาก็ตัดสินใจเผาร่างของเฉินรัน ถ้าคนจากตระกูลเฉินมาเจอศพเขาแล้วก็มันจะมีเรื่องไม่ดีตามมาอีกมากมาย เขาจึงตัดสินใจทำลายหลักฐาน แต่ก่อนที่หันเซินจะจุดไฟบนร่างของเฉินรัน ร่างที่ไร้ชีวิตของเฉินรันก็กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เขากระโดดขึ้นมาและตะโกน ไม่ไม่ไม่ หยุด พวกเราสามารถคุยกันก่อนได้ นายบอกว่าอยากจะเรียน Seven Twist ใช่ไหม ฉันสามารถสอนให้นายได้ ฉันจะสอนให้นายเอง หันเซินเบิกตากว้าง เขายืนมองเฉินรันอยู่สักพัก หลังจากที่ได้สติกลับมา หันเซินก็คิด ไอ้เราก็อุตส่าห์คิดว่ามันจะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่อตระกูลซะอีก ไอ้แก่นี่มันไม่มีความซื่อสัตย์อยู่ในหัวใจจริงๆ ตอนที่หกร้อยสามสิบเก้า ความลับของ Seven Twist น้องหาน อย่างน้อยนายจะไม่ทำแผลให้ฉันหน่อยเหรอ ถ้าฉันไม่ได้รับการรักษาที่ทันท่วงที ฉันอาจจะตายจริงๆก็ได้ แค่ฉันตายก็ไม่เป็นอะไรหรอก แต่ถ้าเป็นแบบนั้น ฉันจะไม่มีโอกาสได้ถ่ายทอด Seven Twist ให้กับคนที่คู่ควรอย่างนาย มันเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย เฉินรันถูกมัดติดอยู่กับต้นไม้ใหญ่ แผลของเขายังเปิดอยู่ มีเลือดไหลออกมาอย่างต่อเนื่อง โอเค ถ้าคุณไม่สามารถสอนผมให้จบได้ ยังไงก็ยังมีสมาชิกคนอื่นๆในตระกูลอยู่ ถ้าคุณเกิดตายระหว่างการสอน ผมก็สามารถไปหาคนอื่นๆ มาสอนต่อจากจุดที่คนเริ่มไว้แล้วได้ มันจะดีกว่าถ้าคุณรีบสอนก่อนที่เลือดจะไหลออกมาจนหมดตัว เมื่อถึงตอนนั้นมันคงจะสายเกินไป แม้ผมอยากจะช่วยคุณก็ตาม หานเซินกำลังนั่งมองดูเฉินรัน ก็ได้ก็ได้ ฉันจะบอกนาย แต่น้องหาน หลังจากที่ฉันบอกนายแล้ว นายต้องปล่อยฉันเป็นอิสระตกลงไหม เฉินรันพูด ถ้าคุณยังมัวลีลาอยู่แบบนี้ ผมก็อาจจะช่วยคุณไม่ทัน ถึงผมจะอยากช่วยก็ตาม หานเซินพูดอย่างเยือกเย็น แสวงหาและขัดเกลาความสุขให้บริสุทธิ์ จากไฟแห่งความโกรธในจิตใจ บินและท่องไปบนท้องฟ้า เฉินรันบอกหานเซินหลังจากนั้นเขาก็เริ่มกัดฟัน โอเค หลังจากนั้นแล้วยังไงต่อ หลังจากที่หานเซินเริ่มท่องวิชา Seven Twist แล้ว เขาก็ถามต่อทันที จากนั้นก็ เฉินรันสอนหานเซินต่อไป ดีมาก ต่อไปเลย หันเซินยิ้ม เขาสอนและอธิบายให้หันเซินฟังอยู่นานพอสมควร และหันเซินก็ถามเกือบจะทุกจุด เขาพยายามจะดูให้แน่ใจว่าสิ่งที่เฉินรันสอนมันนั้นเป็น Seven Twist ของจริงหรือเปล่า แต่ไม่ว่าเขาจะถามอะไร เฉินรันก็สามารถตอบได้อย่างชัดเจน ไม่มีความลังเล ดูเหมือนวิชาที่เขาสอนจะไม่มีปัญหาอะไร น้องหาน โปรดหยุดถามคำถามพวกนั้นสักที ชีวิตของฉันอยู่ในกำมือของนายแล้ว จะมีเหตุผลอะไรที่ฉันต้องโกหกด้วย โปรดช่วยฉัน ถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป ฉันได้ตายจริงๆแน่ และนายจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย ลองคิดเกี่ยวกับมันดีๆ ถ้าฉันตาย คนตระกูลเฉินก็จะมาเอาเรื่องนาย นายอาจไม่กลัวพวกเขา แต่ยังไงพวกเขาก็เป็นอุปสรรคต่อชีวิตของนาย พอแค่นี้เถอะ โปรดปล่อยฉันไป ฉันสัญญาว่าจะไม่ล่วงเกินนายอีกแล้ว และฉันจะไม่โผล่มาให้นายเห็นหน้าอีก ตอนนี้เลือดยังคงไหลออกมาจากบาดแผลของเฉินรันอย่างต่อเนื่อง หน้าของเขาเริ่มซีดแล้ว คุณสอน Seven Twist ให้ผมแล้ว ตระกูลของคุณจะไม่ว่าอะไรเหรอ หันเซินลูบหัวจิ้งจอกสีเงินขณะพูด น้องหาน ทำไมนายถึงได้โง่ขนาดนี้ ฉันสอน Seven Twist ให้นายไปแล้ว ซึ่งมันถือเป็นความผิดที่ร้ายแรง ถ้าเรื่องนี้ถูกเปิดเผยออกไปแล้วก็ พวกเขาคงไม่ปล่อยฉันไว้แน่ เพราะฉะนั้นฉันต้องปิดปากให้สนิท ตอนนี้สีหน้าของเฉินรันเหมือนคนจะร้องไห้ อืม ดูเหมือนคุณคงจะรอดยากแล้วแหละ หลังจากพูดจบหานเซินก็เอาเม็ดยาออกมาวางให้เฉินรันเห็น น้องหาน ไม่ต้องคิดอะไรแล้ว ยังไงฉันก็ไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกใครแน่นอน ปล่อยฉันไปเถอะ เฉินรันขอร้องหานเซินอีกครั้ง แต่ตอนนี้หานเซินหลับตาไปแล้ว ดูเหมือนเขากำลังฝึกวิชาอยู่ อย่าเพิ่งฝึกมัน มาช่วยฉันก่อน เมื่อเฉินรันเห็นหานเซินเริ่มฝึกวิชา เขาก็ตะโกนอย่างตื่นตระหนก หานเซินไม่สนใจและเริ่มฝึกต่อไป ไม่นานหลังจากนั้นเฉินรันก็เริ่มได้กลิ่นหอมๆ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก เขาคิดว่ามันเป็นกลิ่นจากยาที่หานเซินเอาออกมาวาง เมื่อเห็นหานเซินยังคงเพิกเฉย เฉินรันก็กัดฟัน เขาเริ่มทำสมาธิเพื่อพยายามรักษาบาดแผลตัวเอง หลังจากที่หายใจเอากลิ่นหอมๆเข้าไป ร่างกายของเฉินรันก็เริ่มสร้างกระแสลมและเมฆ มันหมุนไปรอบๆตัวของเขา ทำให้บาดแผลของเขาเริ่มที่จะสมานตัว หลังจากที่หานเซินฝึกศาสตร์ตงเสวียนครบหนึ่งรอบ เขาก็ลืมตาขึ้นมามอง และเห็นว่าเฉินรันกำลังตั้งใจทำสมาธิ หลังจากนั้นหานเซินก็หัวเราะอยู่ในใจ ไอ้แก่นี่ มันสอนวิชา Seven Twist ของปลอมให้เราถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนของจริงมีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ร้ายกาจมาก มันคิดจะให้เราฝึกวิชาที่อาจจะทำให้ธาตุไฟเข้าแทรกได้ มันกำลังเล่นลูกไม้กับเรา ไม่นานหลังจากนั้นเฉินรันก็ลืมตาขึ้นมา และเขาก็เห็นหานเซิน เขาตะโกน น้องหาน ฉันมอบทุกอย่างให้นายแล้ว โปรดช่วยฉัน ฉันยังไม่อยากตาย คุณตายไปน่าจะดีกว่า คุณจะได้ไม่ไปสร้างความเดือดร้อนให้คนบริสุทธิ์ หานเซินพูดขณะมองตาเฉินรัน นายคิดจะผิดสัญญาเหรอ สีหน้าของเฉินรันเปลี่ยนไปทันที ผมขอถามอะไรอย่าง จูถิงได้เรียน Seven Twist ด้วยใช่ไหม หันเซินถาม ใช่ เฉินรันตอบ แล้วทำไม Seven Twist ของจูถิงถึงไม่เหมือนกับของคุณ หันเซินทำตาแคบลง สีหน้าของเฉินรันเปลี่ยนไปทันที เขารีบพูด ไอ้คนทรยศนั่นมันกล้าบอกเรื่องนี้กับคนนอกเหรอ คุณก็ไม่ได้ดีไปกว่าเขาหรอก คุณพยายามจะหลอกผม นี่มันแสดงให้เห็นถึงความเลวร้ายของคุณ ผมยังไม่เห็นเหตุผลที่ผมควรจะปล่อยคุณไป หันเซินยักไหล่ ไม่ไม่ฟังฉันก่อน ฉันไม่ได้โกหก จูถิงก็แค่พวกปลายแถว มันไม่มีคุณสมบัติที่จะได้ฝึก Seven Twist ของจริง สิ่งที่นายเรียนจากมันก็คือ Three Twist เฉินรันพูดอย่างรวดเร็ว Three Twist ไม่ใช่ส่วนหนึ่งของ Seven Twist เหรอ มันมีอะไรผิดตรงไหน หันเซินถาม ผิดแน่นอน Seven Twist คือสุดยอดวิชาชี่กง ซึ่งก็คือสิ่งที่ฉันเพิ่งจะสอนนายไป ถ้าไม่มีมันก็จะไม่สามารถเรียน Seven Twist ได้ Three Twist คือส่วนแยกของวิชาหลัก มันยากที่จะเอามาเทียบกันได้ เฉินรันพูดต่อ นายก็น่าจะรู้ว่าจูถิงก็ได้เรียนวิชาน้ำหอมสังหารด้วย ซึ่งมันไม่ใช่ชี่กงที่เป็นส่วนหนึ่งของ Seven Twist สมมุติว่าที่คุณพูดมาเป็นความจริง งั้นคุณก็ลองบอกเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของวิชา Seven Twist กับหมากล้อมสวรรค์มาหน่อย ถ้าคุณบอกผมจะยอมปล่อยคุณไป หันเซินยื่นข้อเสนอ เหตุผลที่หันเซินอยากจะเรียน Seven Twist นอกจากเหตุผลความชอบส่วนตัวแล้ว มันยังเป็นเพราะคำพูดของเฉินรันที่บอกว่า ถ้าหมากล้อมสวรรค์เป็นของตระกูลเฉิน Seven Twist ของพวกเขาจะไร้เทียมทาน แม้มันอาจไม่ใช่เรื่องจริง แต่ยังไงมันก็ต้องมีความสัมพันธ์ระหว่างสองวิชานี้อย่างแน่นอน ไม่งั้นก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่เฉินรันจะต้องพูดแบบนั้นออกมา เฉินรันลังเลอยู่สักพัก แต่ในที่สุดเขาก็พูด หมากล้อมสวรรค์และ Seven Twist กำเนิดจากคัมภีร์โบราณที่เป็นของบรรพบุรุษของพวกเรา พวกมันคือวิชาที่ใช้คู่กัน การผสานพลังของทั้งสองวิชาเข้าด้วยกัน จะทำให้ผู้ใช้มีพลังแห่งเทพ แต่พวกหวงฟูมันช่วงชิงหมากล้อมสวรรค์ไปจากเรา และก็เปลี่ยนมันจนเป็นวิชาที่ไม่สามารถเอามาใช้ร่วมกับ Seven Twist ได้ หมากล้อมสวรรค์มาจากคัมภีร์ชี่กงโบราณ ส่วน Seven Twist เองก็เช่นกัน แล้วมันจะเอามาใช้ร่วมกันได้ยังไง คุณคิดว่าผมเป็นเด็กสามขวบหรือไง ถึงได้กล้ามาหลอกผมอีก หันเซินแกล้งดูเฉินรัน น้องหาน ทำไมฉันจะต้องโกหก หมากล้อมสวรรค์คือส่วนต้นของคัมภีร์ นายต้องเรียนหมากล้อมสวรรค์ก่อนแล้วค่อยเรียน Seven Twist ถ้าฝึกสำเร็จจะใช้ผสานกันได้ นายจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาล นี่เป็นวิชาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ เมื่อไม่มีหมากล้อมสวรรค์ ตระกูลเฉินจึงได้ฝึกแค่ส่วนท้ายของคัมภีร์ ซึ่งก็คือ Seven Twist ตอนที่หกร้อยสี่สิบ เหาะเหินเดินอากาศ น้องหาน ฉันบอกนายไปทุกอย่างแล้ว รีบมาช่วยฉันเร็วเข้า เฉินรันขอร้องอีกครั้ง เท่าเฉิน ผมตั้งใจจะช่วยคนจริงๆ แต่สิ่งที่คนพูดมามันไม่เป็นความจริง คุณพยายามจะฆ่าผม หันเซินมองเฉินรันพร้อมกับถอนหายใจ สีหน้าของเฉินรันเปลี่ยนไปทันที น้องหาน ทำไมนายพูดแบบนั้น ฉันพูดความจริงทุกอย่าง ในสภาพแบบนี้ฉันจะมีปัญญาไปฆ่านายได้ยังไง หลังจากผ่านทางเข้าแล้ว ผมควรจะขึ้นไปเก้าชั้นไม่ใช่ลง หันเซินพูดอย่างเยือกเย็น สีหน้าของเฉินรันเปลี่ยนไป แต่เขายังคงยืนกรานว่าเขาพูดความจริง เป็นไปได้ยังไง ฉันถูกสอนมาตั้งแต่เด็กๆว่าต้องลงเก้าชั้น หลังจากประตูหยก ผมควรไปทางซ้ายและมุ่งหน้าขึ้นไป การป้องกันแห่งบทกวีควรจะเป็นสามไม่ใช่เก้า ผมพูดถูกไหม หันเซินทำตาแคบลงขณะที่มองเฉินรัน เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ ไอ้จูถิง ไม่ จูถิงไม่น่าจะรู้วิชา Seven Twist นาย หันเซิน ตอนนี้เฉินรันมองหันเซินเหมือนกับเห็นภูตผีหรือปีศาจ มีคนจำนวนไม่มากในตระกูลเฉินที่รู้เคล็ดวิชา Seven Twist เพราะพวกเขากลัวว่าวิชาจะหลุดไปภายนอก นั่นเป็นเหตุผลที่ศิษย์ของตระกูลเฉินส่วนมากจึงได้เรียนแค่ Three Twist นอกเหนือจาก Three Twist แล้วที่เหลืออีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เฉินรันสอนหันเซินไปแบบเสริมเติมแต่งทั้งหมด มันต่างจากวิชาฉบับดั้งเดิม แต่ถ้าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญวิชานี้จริงๆ ก็ยากที่จะแยกออกได้ว่าอันไหนของจริงหรือของปลอม แม้จะถูกสอนวิชา Seven Twist แบบปลอมๆไป แต่ความแตกต่างของมันก็แค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ไม่ว่าใครก็คงคิดว่าเป็นของจริง ซึ่งถ้านำวิชาของปลอมไปฝึกอย่างต่อเนื่อง มันอาจจะส่งผลให้ธาตุไฟเข้าแทรกจนอาจจะเป็นบ้าได้ ดีไม่ดีก็จะถึงตายได้เลย ฉันรันไม่เข้าใจเลยว่าหันเซินสามารถแยกแยะวิชา Seven Twist ของจริงได้ยังไง ฉันให้โอกาสแล้ว แต่ดูเหมือนคุณจะไม่ยอมใช้มันให้คุ้มค่า หันเซินยกหน้าไม้นกยุงขึ้นมาและเล็งไปที่เฉินรัน ไม่ อย่าฆ่าฉัน ฉันจะตายไม่ได้ ฉันตายไม่ได้ เฉินรันเบิกตากว้าง ด้วยใบหน้าที่สิ้นหวังถึงขีดสุด ลำแสงสีดำพุ่งทะลุหัวของเขา คนอย่างแกถือเป็นศัตรูของฉัน ฉันจะรู้สึกไม่ปลอดภัยถ้าปล่อยแกไว้ หันเซินเรียกหน้าไม้นกยุงกลับ เขาไม่ต้องการปล่อยเฉินรันไปตั้งแต่แรกแล้ว หันเซินเผาร่างของเฉินรันตามแผนเดิม จากนั้นเขาก็เก็บขนอีกาทั้งหมดกลับมา และเดินทางไปยังทุ่งน้ำแข็งต่อ เฉินรันนั้นไม่ได้รู้เลยว่าวิชา Seven Twist ของเขาไม่ได้เป็นความลับอีกต่อไป ตั้งแต่ตอนที่เขาสูดกลิ่นหอมของหันเซินเข้าไปเพื่อรักษาบาดแผล นี่เป็นความมหัศจรรย์ของศาสตร์ตงเสวียน มันเหมือนกับตอนที่เขาขโมยวิชาหมากล้อมสวรรค์จากควีน แม้เขาจะได้วิชา Seven Twist มาแล้ว แต่เขาก็ต้องฝึกวิชาหมากล้อมสวรรค์เป็นพื้นฐานก่อน จากนั้นเขาถึงจะเริ่มฝึกวิชา Seven Twist จริงๆจังๆได้ แม้หานเซินจะขโมยวิชาหมากล้อมสวรรค์มาจากควีนแล้ว แต่การจะฝึกมันให้สำเร็จจริงๆนั้นก็ต้องใช้เวลานานพอสมควร ตอนนี้หานเซินยังอยู่ในช่วงกำลังฝึกศาสตร์ตงเสวียนและกายหยก ยากที่เขาจะหาเวลาไปฝึกวิชาอื่น สงสัยจริงๆ ถ้าเราใช้ศาสตร์ตงเสวียนเป็นพื้นฐานแทนหมากล้อมสวรรค์จะเป็นยังไง แม้เทคนิคในศาสตร์ตงเสวียนจะไม่ได้แตกต่างจากหมากล้อมสวรรค์มาก แต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะใช้แทนกันได้ไหม ภายใต้การปกป้องจากจิ้งจอกสีเงิน ทำให้การเดินทางของหานเซินนั้นราบรื่นมาก ระหว่างการเดินทาง หานเซินก็เกิดความคิดที่จะใช้ศาสตร์ตงเสวียนเป็นพื้นฐานแทนหมากล้อมสวรรค์ แม้หานเซินจะใช้ศาสตร์ตงเสวียนขโมยวิชาทั้งสองมาแล้ว แต่เขาก็ยังเข้าใจแค่หลักการเท่านั้น เขายังไม่ได้ผ่านการฝึกจริงๆ แต่แค่นั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับหานเซิน เมื่อหมากล้อมสวรรค์และ Seven Twist ใช้ผสานกันได้เมื่อไหร่ เขาก็จะมีพลังที่น่ากลัวมาก วิชา Seven Twist หลักๆแล้วจะมีทั้งหมดเจ็ดกระบวนท่าในการเคลื่อนไหวบนอากาศ แต่การรวมเอาหมากล้อมสวรรค์เข้าไป การเคลื่อนไหวคงจะไม่ใช่ง่ายๆแน่ แต่ด้วยสองวิชานี้เขาไม่ต้องการปีกอีกต่อไป เขาสามารถต่อสู้บนท้องฟ้าได้อย่างอิสระ ซึ่งปกติแล้วจะมีเพียงผู้เป็นเลิศขึ้นไปเท่านั้นที่สามารถทำแบบนั้นได้ แต่หานเซินจะสามารถทำได้เลย ถ้าเขารวมหมากล้อมสวรรค์และ Seven Twist เข้าด้วยกัน แต่เขาก็ต้องมีพลังงานที่เพียงพอ เพื่อที่เขาจะสามารถบินบนอากาศได้เหมือนกับนก ถ้าฝึกสำเร็จ Seven Twist จะไม่ใช่เพียงแค่วิชาที่ยืมพลังจากอากาศอีกต่อไป ผลลัพธ์ของมันจะยิ่งกว่านั้นมาก เฉินรันบอกว่าเขาสามารถบินไปได้เป็นพันๆไมล์ แต่นั่นอาจจะเวอร์เกินไป แต่ยังไงมันก็คงใช้ต่อสู้บนอากาศได้อย่างอิสระแน่นอน ซึ่งแค่นี้มันก็เป็นวิชาที่วิเศษสุดๆแล้ว แต่การบินได้ก็ต้องมีระดับความแข็งแกร่งและพลังงานที่เยอะมาก ซึ่งศาสตร์ตงเสวียนของเขาก็ยังพัฒนาไปอย่างเชื่องช้า เขาไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาถึงจะปลดล็อกยีนวิชานี้ได้ ระหว่างการเดินทาง หานเซินฝึกศาสตร์ตงเสวียนหมากล้อมสวรรค์และ Seven Twist ไปตลอดทาง รูปแบบของหมากล้อมสวรรค์เป็นการเคลื่อนไหวตามแนวราบ แต่เมื่อรวม Seven Twist เข้ามา มันจะกลายเป็นการเคลื่อนไหวแบบสามมิติ ซึ่งมันจะทรงพลังขึ้นมาก ด้วยการที่มีจิ้งจอกสีเงินอยู่ด้วย บวกกับแผนที่ที่เขาได้มาจากหวงฟูผิงชิง ทำให้หานเซินมาถึงอีกด้านหนึ่งของภูเขาปีศาจได้อย่างปลอดภัย พื้นที่บริเวณนี้เป็นของชายที่ชื่อหลูฮุย หานเซินได้ยินมาว่าชายคนนี้คือหัวหน้ากองกำลังสำรองของหน่วยพิเศษบูบลัด การที่เขาไปถึงตำแหน่งนั้นได้ แสดงว่าคนคนนี้เป็นคนที่พิเศษจริงๆ มีเมืองระดับราชวงศ์ถึงสามเมืองอยู่ใต้การปกครองของหลู่ฮุย เขาคือผู้เป็นใหญ่ในแถบนี้ แม้ทางเหนือขึ้นไปจะมีคนอื่นๆปกครองดินแดนของตัวเองอยู่ แต่ก็ไม่มีใครกล้าที่จะมาท้าทายเขา ฮันเซนเคยสืบข้อมูลเกี่ยวกับหลูฮุยมาบ้าง ซึ่งข้อมูลที่เขาได้มาก็ทำให้เขาช็อก ลูกน้องแต่ละคนของหลูฮุยล้วนแต่เป็นสุดยอดนักสู้ พวกเขาแข็งแกร่งกว่าทหารในทุ่งน้ำแข็งมาก มันเป็นโชคดีของฮันเซนที่มีภูเขาปีศาจขวางกั้นทางที่จะไปยังทุ่งน้ำแข็ง ไม่อย่างนั้นแล้วทุ่งน้ำแข็งก็คงจะถูกหลูฮุยยึดครองแน่ ฮันเซนเดินผ่านภูเขาปีศาจมา และไม่นานเขาก็เห็นเกาะลอยฟ้าขนาดใหญ่กำลังลอยอยู่เหนือทุ่งน้ำแข็ง มีมอนสเตอร์จำนวนมากกำลังบินอยู่เต็มท้องฟ้ารอบๆเกาะลึกลับ ราวกับปีศาจที่กำลังจ้องจะจับเหยื่อ สำหรับตอนนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่อง Kotorii Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆนะคะ และทุกๆคนสามารถเข้ากลุ่ม Facebook ได้ที่ลิงก์ข้างล่างเลยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ